ครับสวัสดีครับวอนห้วยปลาไหลนะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะมาหาเห็ดนะครับซึ่งเป็นเห็ด อ่าตะไคร่หรือว่าเห็ดด่านนะครับทางภาคเหนือจะฮ้องว่าเห็ดด่านนะครับ ตอนนี้ครับผู้คนก็ได้ไปเก็บลำไยครับ สำหรับเห็ดนะครับก็เลย บ่ค่อยมีคนที่อยากจะเข้ามาหา ครับตามรุ่นไปเลยกันนะครับว่าจะได้หลายขนาดไหนครับสำหรับวันนี้นะครับดอกนี้ครับงามนะครับ โอ้ดอกดอกแรกครับดอกแรก ดอกแรกนะครับ พอหน้าเขานะครับงามขนาด สวยงามครับสวยงาม บรรยากาศนะครับ ดูดอกเห็ดดอกนี้นะครับโอ้ใหญ่ ดูดอกนะครับใหญ่ อันนี้อย่างมาใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ เออ ใหญ่จริงๆครับเห็ดด่านดอกนี้นะครับปัตพอขาดิครับ อือ ใหญ่ครับตามที่เคยเห็นมาครับมีดอกนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ ดูดอกนี้นะครับโอ้ใหญ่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  ใหญ่มากเลยนะครับ อืมนี่ก็งามนะครับ งามงาม เห็ดตะไคร่ครับเห็ดตะไคร่ โอ้นี่ก็แม่นนะครับ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ เออนี่ก็ดอกนะครับ เห็ดตะไคร่อีกแล้วครับ เห็ดตะไคร่อีกแล้ว ยุงนะครับยุงหลายเออนี่ก็แม่นนะครับ เออนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังงามๆนะครับ ยุงนะครับยุงนักนะครับ ครับสิ่งปลาที่หานะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนแล้วนะครับ โอ้ยุงไหม ถนนอันนี้ก็ถ้าจะแม่นนะครับ โอ้นี่ก็แม่นนะครับ ยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะอันนี้ก็แม่นนะครับ อุ้ยลุง โอ้นี่ก็แม่นนะครับ นี่ก็ถ้าจะแม่นนะครับ โอ้ โอ้เสียดาย ก็จะแม่น นี่ก็แม่นนะครับ มันยังมาหลายวะนี่เห็ด เห็ดหลายขนาด เออ ตรงนี้ครับตรงนี้เขาซ่อนอยู่นะครับ นี่ถ้าจะแม่นนะครับนี่นะ โอ้ นี่นะครับ นี่ก็เป็นดอกนึงนะครับ เห็ดดานนะครับเห็ดดานนี่ก็ดอกนึงครับ นี่ก็ดอกนะครับ ครับสำหรับที่ใส่วันนี้นะครับโอ้นะครับ เจอดอกใหญ่ไปหนึ่งดอกนะครับ ตรงนี้ก็ดอกหนึ่งนะครับ โอ้ตรงในในมุมนี้ก็มีนะครับ นี่ก็มี สงสัยครับผู้คนนะครับน่าจะไปเก็บลำไยนะครับเขาก็เลยมาบ่ได้มามาดูนะครับ ตอนนี้ครับเขากำลังเก็บลำไยกันนะครับ โอ้ข้างหน้าก็มีนะครับ สงสัยถ้าจะ บด ที่ใส่ถ้าจะน้อยเกินไปนะครับ แต่เต็มแล้วนะครับตอนนี้นะครับที่ใส่นะครับ โอ้หน้านี่ก็มีนะครับ หน้านี่ก็มีนะครับโอ้นี่ โอ้ หน้านี่ก็มีนะครับ โอ้เห็ดเห็ดเห็ดหลายขนาด เห็ดเยอะมากนะครับ โอ้ แสดงว่าผมมีคนมานะครับสำหรับ ปลาตรงนี้ครับสำหรับ ช่วงนี้ครับเขาถ้าจะไปเก็บลำไยกันนะครับ ข้างหน้าก็มีอีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้หลายขนาด หลายหลายหลาย หลายเต้หลายเต้นะครับ ตรงนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็จะเต็มถุงแล้วนะครับถุงไม่นี่ก็มีนะครับ โอ้นี่ก็มีนะครับ โอ้หน้านี่ก็มีนะครับ ข้างหน้านี่ก็มีนะครับอืม โอ้นี่ยังมาหลาย โอ้นี่หลายจริงๆ โอ้นี่ก็มีนะครับ โอ้เยอะแยะเลยนะครับวันนี้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดแต่ ตรงไหนพุ่นก็มีนะครับข้างในก็มี ข้างในก็มีข้างในก็มี พี่นะ นี่ก็มีนะครับ แสดงว่าวันนี้นะครับคงจะบ่มีคนมาส่องนะครับบ่มีคนมาหานะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขากำลังเก็บลำไยครับเพราะว่าลำไยราคา สามสิบห้าบาทต่อกิโลนะครับ เอ เอ นะครับเอเดียวก็สาวห้าบาทนะครับ เขาก็เลยบ่ได้มาส่องกันนะครับ โอ้หน้านี่หน้านี่ก็แม่นนะครับ หน้านี่ก็แม่นนะครับ หน้านี่ก็แม่น หน้านี่ก็แม่นนะครับโอ้โหอุ้ยเด็ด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 ตกตกตกหลุดมือหลุดมือ โอ้หน้านี่ก็แม่นนะครับ หน้านี่ก็แม่นนะครับ นี่ นี่เยอะแต้วนี่นะ เยอะมากเยอะมาก เยอะจริงๆเยอะจริงๆ เยอะที่สุดนะครับเท่าที่หามานะครับดูนะครับตอนนี้เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับตอนนี้เต็มแล้วนะครับ ครับสำหรับผมนะครับคงจะ พอแล้วนะครับประมาณนี้ก็คงจะพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับผมนะครับบอลห้วยปลาไหลนะครับขอบคุณครับ พอแล้วครับขณะนี้ครับผมพอแล้วครับ สำหรับเฮ็ดวันนี้นะครับเอาประมาณนี้ครับถ้าไปซ่องอีกก็ถ้าจะมีนะครับถ้าจะมีอยู่นะครับ
อย่างคือเลย
ปาดดอกนี่ไหมพอดิหันมาปาด
ค่ะค่ะ
เอาเทียบ
กับอันกับไม้จิ้มฟัน
พอขามันเลย
ค่ะ
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดนี่เทียบดิเฮ็ดน้ำแป้ง
รถแหละน้า
นี่เฮ็ด
อยู่บนรถเอาดิ
คุยกับหลาน
หมาพ่อหลวงนี่หมาผู้ใหญ่บ้านนี่มันต้องจะเอี้ย เฮาแต่แต่แต่ออกจากบ้านหลังผู้ใหญ่บ้านนะ
อยู่ในบ้านมันถึงเฮาหาปั๊บ
มักไหมอย่างพ่อหลวงนี่กะ
<laughs>
อันนี้
หลานมัน
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดดินเฮ็ดดิน อันนี้เฮ็ดตะไคร่ปะดะพอดอกมันดิ